ตั้งแต่มานี่ ไม่อึเลยจ้า เลยต้องมาหาซุปเปอร์ ซื้อนมเปรี้ยว โชคดีมาก โรงแรม โรงแรมไหนแหละ โรงแรมอยู่ตรงนี้ เดินข้ามถนนมา เจอซุปเปอร์เลย เลิศ ตอนอยู่เซี่ยงไฮ้ โรงแรม ตรงโรงแรมไม่มีซุปเปอร์เลย
健康好零食，
จริงๆ
馋嘴无负担。
โอ้
盐津父子大魔王魔芋素毛肚，
เอ๊ะ
双面切花工艺，丝丝入味，一口嘎吱脆。
มันจะมี นมเปรี้ยวให้เรากินไหมนะนะนะมีอยู่แล้วแหละ
蒙牛加酸乳，纯正果汁，
กินอะไรดี
酸甜清爽，春游时光好伴侣。